สวัสดีผู้โดยสารทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ หมื่นแปดพัน เพชรฟรีใน patch สองจุดสอง ที่สายฟรีไม่ควรพลาด จะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม อันดับแรกครับก็เริ่มกันที่เกณฑ์ในการคำนวณก่อนนะครับผมสำหรับเกณฑ์ในการคำนวณครับเราก็จะคำนวณนะครับตามระยะเวลาของ patch สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยพิเศษหน่อย ตรงที่ระยะเวลา patch เนี่ยจะอยู่ทั้งสิ้น เจ็ด สัปดาห์นะครับ แล้วก็การอัปเดต patch เนี่ยจะอัปเดตเร็วกว่าปกติ หนึ่ง วัน โดย patch นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับผมรวมทั้งสิ้นเป็นระยะเวลา ห้าสิบ วันนะครับ ข้อมูลนะครับที่ใช้ในการคำนวณนะครับก็จะเป็นข้อมูลมาจาก Official แล้วก็ข้อมูลทางสถิตินะครับจาก patch ก่อนหน้านะครับผม ดังนั้นครับสามารถมั่นใจได้เลยว่าปริมาณ Stellar Jades ที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นปริมาณ Stellar Jades ขั้นต่ำที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอน มากันที่แหล่ง Stellar Jades แหล่งแรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวกิจกรรมนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับ ก็จะเริ่มจากกิจกรรม Hanu's Prison Break นะครับผมก็เป็นกิจกรรมใหญ่นะครับ ก็จะประเมินนะครับตัว Stellar Jades นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย Stellar Jades นะครับ นอกจาก Stellar Jades แล้วนะครับ ก็ยังมีของรางวัลอื่นๆอีกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับที่สามารถเลือก stat ในการ craft ตัว Relics ได้ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับ up skill อีกด้วยนะลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Dream Crasher Bulletin นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมย่อยนะครับผมก็จะประเมิน Stellar Jades อยู่ที่ ห้าร้อย Stellar Jades นะครับ ถัดไปนะครับผมกิจกรรม Dream Jolt ที วี นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมย่อยเช่นเดียวกันนะฮะ จะประเมิน Stellar Jades อยู่ที่ ห้าร้อย Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปนะครับผมก็เป็นกิจกรรม Penacony Food Fest นะครับผมก็เหมือนกิจกรรมนะครับทำอาหารทำกับข้าวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมย่อยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะประเมิน Stellar Jades ไว้ที่ ห้าร้อย Stellar Jades นะครับผม เพราะฉะนั้น Stellar Jades นะครับเบื้องต้นที่จะได้จากกิจกรรมเนี่ยก็จะได้ทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย นะครับบวกกับอีก ห้าร้อยคูณสามเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นการทดสอบตัวละครหรือว่า Character Test Run นั่นเองนะครับผมสำหรับตัว Character Test Run รอบนี้นะครับก็จะมีตัวละครให้ทดสอบทั้งหมด สี่ ตัวละครด้วยกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ Black Swan แล้วก็มีต้านเหิงล้านมังกรนะครับผมหรือว่า ดี เอช ไอ แอล เนาะตามมาด้วย Sparkle นะครับหรือว่าชื่อญี่ปุ่นก็คือ Hanabi นะครับถัดไปก็จะเป็นท่านนายพลจิงหยวนนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับ สี่ ตัวละครเนาะตัวละครละ ยี่สิบ Stellar Jades ยี่สิบคูณสี่เท่ากับ แปดสิบ Stellar Jades นะครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Daily Training นะครับผมหรือหลายๆคนก็จะเรียกว่า Daily Quest นะครับในส่วนตรงนี้นะครับระยะเวลา patch เนี่ยห้าสิบ วันเนาะได้วันละ หกสิบ Stellar Jades นะครับหกสิบคูณห้าสิบ เท่ากับ สามพัน Stellar Jades นะครับผม ถัดไปครับก็จะเป็น Tier Based Mission นะครับผมสำหรับ Tier Based Mission เนี่ยทาง Official เนี่ยก็ไม่ได้ประกาศมาว่ามีทั้งหมดกี่บทนะครับ ดังนั้นผมจึงประเมินไว้เบื้องต้นก่อนที่ หนึ่ง บทละกันนะครับ ก็จะได้ที่ สองร้อยสี่สิบ Stellar Jades นะครับ ถัดไปก็เป็น ตัว Companion Mission นะครับผมหรือว่า Quest เนื้อเรื่องตัวละครนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ก็จะได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อย Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็น Daily Login นะครับผมสำหรับ Daily Login ในช่วงระยะเวลา patch รอบนี้นะครับ จะสามารถทำการ login ได้ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวันที่ สิบสาม และก็ ยี่สิบ ของเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็วันที่ ห้า สิบสาม ยี่สิบ ของเดือนมีนาคมนะครับผมรวมทั้งสิ้น ห้า ครั้งเนาะก็จะเป็น ยี่สิบคูณห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็น Live นะครับ patch ใหม่เนาะในส่วนในระหว่างระยะเวลาไลฟ์นะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยก็จะมีการแจกโค้ดนะครับผมมาทั้งหมด สาม โค้ดด้วยกันก็จะได้โค้ดละ หนึ่งร้อย Stellar Jades นะครับสามโค้ดก็จะเป็น สามร้อย Stellar Jades นะครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็นอัปเดต patch ใหม่ เมื่อมีการอัปเดต patch นะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยก็จะส่งจดหมายนะครับมาทาง ไอ ดี ของเรานะครับผมซึ่งเราก็สามารถที่จะกดรับได้เลยเนาะในส่วนตรงนี้ก็จะได้ หกร้อย Stellar Jades ด้วยกันนะครับถัดไปก็จะเป็นตัว Simulated Universe นะครับผมสำหรับ Simulated Universe เนี่ยจะมีการรีเซ็ตทั้งหมด เจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับในระยะเวลา patch สองจุดศูนย์ เนื่องจากอยู่ เจ็ด สัปดาห์นะครับผมโดยผู้เล่นแต่ละท่านนะครับก็จะได้รางวัลนะครับจากตัว Simulated Universe เนี่ยแตกต่างกันไปตาม Equilibrium หรือว่า Level ของโลกนั่นเองเนาะซึ่งผมก็ได้แนบนะครับเจ้าตัวตารางนะครับรางวัลที่จะได้รับนะครับของแต่ละระดับโลกเอาไว้แล้วในตารางข้างล่างในกรณีของผมนะครับก็จะอยู่ที่ Equilibrium Level หก นะครับจะได้รับสัปดาห์ละ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับผมดังนั้นนะครับการคำนวณนะครับก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า คูณ เจ็ด นะครับเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็น Content Endgame นะครับอย่างตัว Forgotten Hall MOC นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ลงตัว Forgotten Hall MOC ผมก็ได้ทำการคำนวณแยกเอาไว้ด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับตัว Forgotten Hall MOC นะครับก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ชั้นด้วยกัน แล้วก็จะได้ชั้นละ หกสิบ Stellar Jades นะครับผมตลอดระยะเวลา patch เนี่ยจะมีการรีเซ็ตทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะครับก็คือประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ แล้วก็ สิบแปด มีนาคมนะครับตามที่ผมได้วงกลมสีแดงเอาไว้ทางด้านขวาล่างเนาะดังนั้นนะครับตัว Stellar Jades นะครับที่จะได้รับทั้งหมดนะครับจาก Content Endgame อันนี้นะครับก็จะเป็น หกสิบ นะครับคูณ สิบสอง ชั้นนะครับแล้วก็คูณ สอง เนื่องจากรีเซ็ตสองครั้งเนาะก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Pure Fiction นะครับผมซึ่งตัว Pure Fiction เนี่ยระหว่างระยะเวลา patch เนี่ยจะมีการรีเซ็ตหนึ่งครั้งด้วยกัน ก็คือประจำวันที่ สี่ มีนาคมนะครับตามวงกลมสีม่วงนะครับที่ที่ปฏิทินทางด้านขวาล่างนะครับผมโดย Stellar Jades นะครับที่จะได้รับจากกิจกรรม Pure Fiction เนี่ยก็จะได้ทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบ Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับหรือว่า Store นั่นเองเนาะสำหรับ Store เนี่ยจะมีการรีเซ็ตทั้งหมด หนึ่ง ครั้งด้วยกันนะครับก็คือประจำเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะสามารถซื้อนะครับเจ้าตัวตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass ได้ทั้งสิ้น ห้า Passes ด้วยกันนะครับลำดับถัดไปนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่า เป็น signature ของเกมนี้เลยนะครับสำหรับ Gift of Odyssey นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นการล็อกอินนะครับผมเข้ามาเท่านั้นเองเนาะเราก็จะได้ตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass ไป สิบ Passes แบบจุกๆกันไปเลยนะครับ ถัดไปนะครับเพิ่มเติมเนาะสำหรับอัปเดต patch ใหม่ สองจุดศูนย์ เนี่ยมีนะครับการแจกนะครับผมเจ้าตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass เนี่ยอีก สิบ ใบด้วยกันนะครับผมถือได้ว่าแจกเยอะมากๆเนาะสำหรับ patch สองจุดศูนย์ นี้นะครับ ดังนั้นนะครับผมสายฟรีนะครับอย่างเราๆเนี่ยก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งสิ้น หมื่นแปดร้อยห้าสิบห้า Stellar Jades กับอีก ยี่สิบห้า Star Rail Special Passes หรือว่า ยี่สิบห้า ตั๋วทองนั่นเองนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมสำหรับในรอบนี้เนี่ยเจ้ากิจกรรมใหญ่เนี่ยมีการแจกตัวละคร สี่ ดาวกันด้วยนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปทำกิจกรรมกันเนาะ นอกจากจะแจกตัวละครแล้วก็ยังได้เพชรเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมหลักนะครับผม ถัดไปครับก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมแล้วนะครับผมสำหรับผู้ที่สนับสนุนเกมนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็น Express Supply Pass นะครับผมหรือหลายคนก็จะติดปากเรียกว่าเพชรรายวันนั่นเองนะครับหรือว่าการเติมรายวันนั่นเองเนาะสำหรับ Express Supply Pass นี้นะครับผมจะใช้ตัวย่อว่า อี เอส พี นะครับผมซึ่งจะได้วันละ เก้าสิบ Stellar Jades นะครับระยะเวลา patch ห้าสิบ วันนะครับ เก้าสิบคูณห้าสิบ เท่ากับ สี่พันห้าร้อย Stellar Jades ด้วยกันนะครับนั่นเราถัดไปนะครับก็คือเจ้าตัว Nameless Owner นะครับหรือว่าหลายคนก็จะติดปากเรียกว่า Battle Pass นะครับในกรณีนี้ผมจะใช้ตัวย่อเป็น เอ็น แอล นะครับผมซึ่งผู้เล่นที่เติมครับตัว Nameless Owner เนี่ยก็จะได้ทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบ Stellar Jades นะครับแล้วก็ยังมีตัวตัวทองหรือว่า Star Rail Special Passes ทั้งหมด สี่ Passes ด้วยกันนะครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์กันแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์เนาะใน patch สองจุดศูนย์ นี้นะครับผมตัว Daily Training นะครับจะเป็นแหล่ง Stellar Jades ที่เป็นแหล่งหลักเลยมากที่สุดถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับรองมาจะเป็น Event นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะถัดไปจะเป็นตัว Simulated Universe นะครับซึ่งใกล้เคียงกับเจ้าตัว Forgotten Hall นะครับผมอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับตามมาติดๆกับ Pure Fiction อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับอัปเดต patch ใหม่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะตามกราฟที่ได้โชว์อยู่เลยนะครับถัดไปครับก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับสำหรับผู้เล่นสายต่างๆเนาะแกน Y เนี่ยก็จะเป็น percentage ของตัว Stellar Jades ที่ได้รับเนาะส่วนแกน X เนี่ย เอฟ ทู พี คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็น แอล เนี่ยคือเติม Nameless Owner อย่างเดียวนะครับ อี เอส พี ก็คือเติมรายวันอย่างเดียว ส่วน อี เอส พี บวก เอ็น แอล เนี่ยก็คือเติมทั้งรายวันแล้วก็ Battle Pass เลยนะครับจะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับผู้เล่นที่เติมทั้งสองอย่างเลยเนี่ยจะได้ Stellar Jades นะครับแตกต่างกันอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับถัดไปครับก็จะเป็นสรุปกันแล้วนะครับผมสรุปอันนี้ผมก็จะทำตารางนะครับมาเพื่อให้ดูง่ายนะครับทางด้านซ้ายก็คือ type หรือว่ารูปแบบของผู้เล่นต่างๆเนาะ F two P คือผู้เล่นสายฟรีที่ไม่เติมทั้ง Battle Pass แล้วก็รายวันเลยเนาะ เอ็น แอล เนี่ยคือเติมเจ้าตัว Nameless Owner หรือว่า Battle Pass อย่างเดียว อี เอส พี เนี่ยคือเติมรายวันอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ อี เอส พี บวก เอ็น แอล เนี่ยคือเติมทั้งสองเลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีเนี่ยจะได้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบห้า Stellar Jades กันเลยทีเดียว แต่ถ้าไม่ลงตัว Forgotten Hall MOC เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น เก้าพันสี่ร้อยสิบห้า Stellar Jades นะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นที่ทำทุกอย่างเลย เติม อี เอส พี ด้วย เติม Battle Pass ด้วยนะครับ ก็จะได้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันสามสิบห้า Stellar Jades กันแบบจุกๆไปเลยเนาะ แล้วลำดับถัดไปนะครับ ผมก็ทำการนะครับ เปลี่ยนเจ้าตัวเพชรเนาะ หรือว่า Stellar Jades เนี่ย ให้อยู่ในรูปของตั๋วทอง หรือว่า Star Rail Special Pass นั่นเองนะครับผม สายฟรีนะครับผมจะได้ทั้งสิ้น เก้าสิบสอง Passes ด้วยกันนะครับ แต่ถ้าไม่ลง MOC หรือว่า Content Endgame เนี่ย จะได้ทั้งหมด แปดสิบสาม ตั๋วทองเนาะ แต่ถ้าทำทุกอย่างเลย เติมเจ้าตัวรายวันด้วย เติมเจ้าตัว Battle Pass หรือว่า Nameless Owner ด้วย และลง MOC ด้วยเนี่ย ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตั๋วทองกันไปแบบจุกๆเลยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการคำนวณครั้งนี้นะ ยังไม่ได้รวม game mode ใหม่ๆนะครับผมที่จะมาใน patch สองจุดศูนย์ แล้วก็ puzzle ใหม่ๆ แล้วก็หีบสมบัติใน map มันอีกนะครับผม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าจำนวน Stellar Jades นะครับที่คุณจะได้จริงๆใน สองจุดศูนย์ เนี่ยมากกว่าที่คำนวณไว้ขั้นต่ำอย่างแน่นอนนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่จะกดกาชาเนาะใน patch สองจุดศูนย์ เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับ Black Swan Sparkle หรือว่าตัวละคร rerun อย่าง ดี เอช ไอ แอล หรือท่านนายพลจิงหยวนก็ตามก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชาด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชม รับฟังนะ บ๊ายบายจ้า